สวัสดีน้องๆหนูที่น่ารักอยู่ผม Roblox Mushroom นะวันนี้ไม่อยู่กับเซิร์ฟ วี ไอ พี นะวันนี้ไม่มีคนเลยนอกจากเพื่อนของเราครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเท่านั้นเองครับ ก็ไม่มีใครครับ นอกจากพวกเราโอเค วันนี้ก็จะมาตกปลาฉลามกันเหมือนเดิมนะนี่ ตกปลาฉลามกันเลยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันในเกมเลย let's go เย้โอเคก็มากันห้าคนนะกับเพื่อนของเราเองปะตัดไม้ทำลายป่าหาไฟกันเลย ขยายกองไฟเป็นเลเวลห้าเลยนะ เรามาดูเบ็ดกันสักนิดหนึ่งนะ นี่เราจะมาตามล่าปลาฉลามตัวนี้เลยนะ เพราะว่าพี่ก็ตกมันมาได้หมดแล้วนะ เชแต่ในระหว่างที่ จะไปตกปลาแล้วก็อัพแคมป์ไฟให้มันเต็มก่อนนะ เพื่อไม่ให้เพื่อนของเราด่านั่นเอง มีไม้ ถังน้ำมันสวยงาม เห็นแวบๆมีไมโครเวฟด้วยนะ ขอถุงเถอะ ถุงเถอะ โอ้หอก ชี้หอก ตกปลารอเลยนะ เพื่อจะทำการอัพเลเวลเบ็ดเป็นเลเวลสอง เพื่อจะได้ตกฉลามง่ายขึ้นนะ นักตกปลามืออาชีพ เขาเห็นปลาผุดไม่ได้ เขาต้องแวะบ่อนั้นทันที ตรงนี้มีกล่องไม้ เปิดกล่องไม้ โอ้ ลองไปใกล้ๆได้ <laughs> ปึ๋มปึ๋ม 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 โอเค ปลาโชคโชน อัปเดตเป็นเลเวลสองให้ไวที่สุดล่ะ ให้ไวที่สุดเพื่อจะไปตกฉลามกันนะ หีบทองนะ หีบทองกล่องที่สอง ขอถุงยักษ์เถอะวะ จะได้เก็บปลาเยอะๆนะ โอ้ ถังน้ำมัน โอเค โอ้โหเราได้ขวานแดงมานะ กระสอบยักษ์ นี่อีกแล้วนะ โอเค กองไฟก็จบลงที่เรียบร้อยเราไปทำการหาปลากันเลยนะเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนตัดต้นไม้แป๊บนึงนะต้นใหญ่ๆนี่เราซอยไปเลย อย่างรวดเร็ว ถึงเวลาตกปลาอัปเกรดเบ็ดนะ ตอนนี้ก็ได้ทำการอัพกองไฟตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้ตกปลาแบบชิวๆ ปลา อีกหนึ่งตัวนะจะอัพหรือเปล่า โอ้ยังไม่เอานะอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวนี้แหละทีเด็ดทีเด็ด โอเคอัปเกรดแล้วเบ็ดเราก็จะเรืองแสงอย่างนี้เลยน้องๆดูดิ เรืองแสงอ่ะ โอเคก็ เก็บปลาที่เราตกได้ไปเป็นอาหารเย็นมื้อนี้นะ ต้องถือเบ็ดด้วยนะ โอ้ อะไรเนี่ยคันดีนะ เบ็ดคันดี โอเคเราได้เบ็ดคันดีเลเวลสองมาที่เรียบร้อยอุ้ยหมามีหมาด้วย กล่องแดงมา โอเคก็เลยชั้น โอเคเราก็ได้ทำเลตกปลาฉลามแล้วนะ นี่ทำที่วาร์ปเรียบร้อยเทคเลย จังหวะนี้ตัวแรกจะมาหรือเปล่า อุ้ยตีศูนย์นะจังหวะนี้เก็บก่อนเลยแล้วก็วาร์ปกลับบ้านแล้วอุ้ยมาลงปราสาทได้ไงเนี่ยกลับบ้านนะไม่ใช่ปราสาทนะ อีกทีดิ โอ้ย โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย อะไรวะน่ะ เออ สักที โอเคก็มาสร้าง ต้นไม้กันต่อนะ นี่ ก็กำลังทำรั้วนะรั้วต้นไม้นะเพื่อป้องกัน หมีขาวหมีป่าแล้วก็หมาป่านะปลูกปลูกปลูกไปเลยนะล้อมรอบนะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคตอนนี้ผมก็ทำต้นไม้ล้อมรอบเสร็จหมดแล้วมาตกปลาฉลาม กันเล่นนะตามล่าปลาฉลามนะจังหวะนี้ มาที่สองร้อยห้านะ ก็ดูซิ ไม่ใช่ไอ้หลามนะ ตามล่าหาไอ้หลามกันต่อนะ จังหวะนี้หลามมาแล้วนะ ไอ้หลามมาอีกหนึ่งตัว สุดยอด โอเคเราสามารถยืนตกตรงนี้ได้นะเพื่อปลอดภัยกว่ากวางเรนเดียร์แล้วก็หมาป่านะ นี่ ไอคิวสองร้อย กลายเป็นเกมตกปลาไปซะแล้ว เอ้า ล่วง ไม่ใช่ยานะเฮ้ย จังหวะนี้ปลาโชกโชน ฉลาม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 จังหวะนี้มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะ ขอรัวๆขอรัวๆขอรัวๆ ฉลามรัวๆแล้วโอ้ฉลามรัวๆ จังหวะนี้ก็เต็มคลังเลยทีเดียว โอ้หายหมดแล้ว ซ้ายขวาซ้าย ตรงนั้นมีปลาโชคโชนนะ นี่ ฉลามหรือเปล่าฉลาม ฉลามสักตัวสิ โอ้จนหมดไปแล้วนะ ไม่ออกเลยนะตอนนี้ได้แต่ปลาสีม่วงนะเต็มกระดานหน้าจะเต็มหน้าอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะน่ะ โอ้ได้ยา โอ้แมงกะพรุน โอ้ โอเคสีม่วง โอ้ได้เหล็กนะ
โอ้เหล็ก
แล้วตกไปตกมามีปลาการ์ตูนด้วยเหรอเนี่ย อาจจะท่วมคอแล้วนะผมยังไม่ได้ฉลามสักตัวเลยล่ะ โอ้โห ปลา สีม่วงจะท่วมหัวแล้วนะ ฉลามผมอยู่ไหนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะฉลามเราตอนนี้โอ้โหน้อยมากเลยแต่ปลาม่วงเราโอ้โหเต็มที่ โอเคจังหวะนี้ผมก็เอาปลาม่วงมาทำการตากแดดไว้นะ นี่เยอะนักใช่ไหม ทำการตากแดดไว้นะ เก็บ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  เลียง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 แดดเดียวอ่ะน้องๆรู้จักอ่ะ ปับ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  เลียงให้หมดเลียงไปโอ้เยอะเยอะมากนะเก็บอีกรอบนึงก็ยังไม่หมดนะเอากลับบ้านไปอีกรอบนึงแล้วโอเค มาโต๊ะใหม่นะห้าร้อยสี่สิบเจ็ดวันนะยาวๆไป เคลียร์บ่อแล้วจังหวะนี้เอาไปตากแดด แดดเดียวนะ รอชมเลย โอเคฉลามปิดท้าย ตัวสุดท้ายนะเราจะได้หรือเปล่า โอเค เอาละเอาละเอาละฉันมีโรงยิมขนาดใหญ่นะแล้วก็มีเครื่องชุบชีวิต ที่ขุดน้ำมัน อ่า โอ้เครื่องย้อนเวลา ที่เรียก ยู เอฟ โอ โอเครวย สตูไม่มีวันหมด อยู่ในนี้ได้ยาวๆ ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะในการตกฉลามในครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้พี่หัวเห็ดคนดีคนเดิมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วตาลายแล้วไปนอนกันแล้วครับฝันดีจุ๊บๆ
กองไฟ